ครับผม ที ซี ชาแนล นะครับ ขณะนี้กำลัง เดิน รอบอุโบสถนะครับสามรอบนะครับ
อันนี้นะอันนี้นะอันนี้นะไอ้ไอ้นี่
โอ้คนเยอะจริงๆนะครับ
คนขึ้นไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนศาลานะครับ
เอาเครื่องเสียงเรานะครับจะปิดเลยนะครับเพราะว่าจะทำพิธีทางนี้นะครับ ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีครับ
หมุนไหมคะ
ไม่หมุนหรอก
คน
สัญญาณเลย
คนหมุนไหม
หมุนคนหมุนตัวเลย <laughs> หมุนเป็นหมักผางเลย
เลย มาไปเท่าเชียงหลังนะครับนี่น่ะ อยู่เคยเราคุยเดี๋ยวจักจ้าอยู่พี่มองกลางมันวางอยู่มองกลางมาเด้อ อย่ามาว่าเงาแม่ อย่านั่งห้างเดียวแน่เฮ้ยมาเป็นระเบียบแน่ เออโลกคนวิธีละ เออ บอกง่ายๆนะ ยังมามองตันประตูนะ มาเอ้ยยังตันประตู เออยังมายังมา นั่นแหละมันก็ก็จะอยู่นานนะมันก็พนักหลังก็ตันมู่
ลุงป้า ถวายต้นกฐิน
ไปไปนิมนต์พระครูมาแน่นิมนต์พระครูมาแน่
ลุงพลป้าแตน ได้ทำพิธีถวายต้นกฐิน
โอ้ยอย่าเบื่ออยู่เลยเนี่ย ข้ามน้ำทางมาเลยได้เลย นี่ทาเป็นผู้เดียวเนาะ
ลุงพลป้าแตน
เยอะว่าเข้าไปได้ดิ ถ้าทาผู้เดียวไม่ได้ มาหาบอกคนนึงไง
ทำพิธีถวายต้นพระ
ไปสอนด้วยสิ
กฐิน ต้นกฐิน
คนเยอะนะครับวันนี้ ชาวบ้านมาร่วมงานเยอะเลย
โหล
ขอขอขอคัดนึงนะ โทษนะครับพี่ชายขอโทษนะ
ฮัลโหล
ถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ยินบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องไทยบ้านกกตูมบ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะครับขออนุญาต นะครับ ขออนุญาตถ้า ทีมงานยูทูบเบอร์
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับ
นะครับ แล้วก็สายบุญ เข้ามา
ที ซี ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที่